นางสาววรรณิภาเด่นโรจน์มณี นายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ เผยว่าสืบเนื่องมาจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ได้รับการรับรองขึ้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโก สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และประเทศไทย สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหน่วยงานภาคเอกชนที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว จึงอยากจะประชาสัมพันธ์มรดกโลกแห่งใหม่นี้ รวมทั้งสัญลักษณ์ที่สื่อถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ คือมะขามหวาน จึงได้จัดทำกางเกง โดยได้นำสัญลักษณ์คนแคระ ซึ่งเป็นศิลปะสมัยทวารวดี มีลักษณะเด่นคือมีถึงห้าหน้า สำหรับคนแคระสื่อถึงความเฉลียวฉลาด และนอกจากนั้นยังมีลวดลายต่างๆอยู่ในกางเกง เช่น ลายพันธุ์พฤกษา เป็นลวดลายที่อยู่ในเขาครังใน แสดงถึงวัฒนธรรมสมัยทวารวดี ลายเขาธมรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองศรีเทพ และที่ขาดไม่ได้คือสัญลักษณ์มะขามหวาน ภูเขาและเพชร ซึ่งทั้งหมดจะสื่อถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับกางเกงคนแคระผลิตจากผ้าไหมรอยัลอิตาลีที่มีคุณสมบัติเนื้อผ้า มีความนุ่ม เรียบ ลื่น ทิ้งตัว ไม่แข็ง ทำให้ใส่แล้วไม่ระคายเคืองผิว ระบายอากาศได้ดี จึงทำให้สวมใส่ได้สบายไม่ร้อน เหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทย จัดทำขึ้นสองสี คือสีขาวดำ และสีน้ำตาลเปลือกมะขาม จำหน่ายในราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท และนอกจากนี้ทางสมาคมยังได้จัดทำเสื้อยืดสกรีนลายนูน สีดำลายปรางสีเทพและสีเบจลายเขาครังนอก ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท โดยหากลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นชุดจะได้รับเสื้อหนึ่งตัวและกางเกงหนึ่งตัวในราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาท โดยนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ เผยว่าการจัดทำเสื้อและกางเกง ได้จัดทำจำนวนจำกัด เสื้อผลิตเพียง ห้าร้อย ตัว และกางเกงผลิตเพียง หนึ่งพัน ตัว เนื่องจากต้องการที่จะเป็นผู้จุดประกายให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ผลิตเพื่อให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดเพชรบูรณ์ ทางนี้รายได้จากการจัดจำหน่าย หลังจากหักค่าใช้จ่าย จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ และส่วนหนึ่งจะนำไปไว้ใช้ในการบริหารงานสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์
เนี่ยเพชรบูรณ์เราได้รับเป็นมรดกโลกอีกแห่งใหม่นะคะ ก็อยากจะโปรโมทเพชรบูรณ์โดยการเอ่อเอาเอ่อคนแคระนะคะมาเป็นกางเกงนะคะ เพื่อจะทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเพชรบูรณ์อีกทางหนึ่งนะคะ
อืม
นะคะ ซึ่งกางเกงของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยมีเอ่อทั้งหมดห้าหน้านะคะ แต่ว่าคอลเลกชันเนี้ยของเราจะมีสองหน้าเป็นหน้าสิงและหน้าคนนะคะ
อืม อืมครับผม
แล้วก็ในในกางเกงเนี่ยจะมีลายพันธุ์พฤกษาด้วยนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยมะขาม
อืม
ซึ่งเราอาจจะขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นมะขามเป็นของท้องถิ่นของเพชรบูรณ์นะคะ
อืมครับ การจำหน่ายครับจำหน่ายยังไงครับผม
อ๋อการจำหน่ายนะคะของเราก็จะจำหน่ายทั้งหมดสองช่องทางนะคะ
ครับ
เอ่อมีทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะทางออนไลน์ก็ติดต่อทางเพจสมาคมนะคะ
ครับผม อืมครับ
ส่วนทางออฟไลน์เนี่ยของเราก็คือจะเป็นหน้าองค์พระใหญ่ซึ่งเราจะมีเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะส่วนวันอื่นเนี่ยจะต้องไปที่ร้านไวท์คาเฟ่นะคะที่ร้านกาแฟที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อืม ครับครับผมสนนราคา
ค่ะ
ยังไงครับ
ราคานะคะของเรากางเกงนะคะก็คือจะอยู่ที่ตัวละสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
อืมครับ
ส่วนเสื้อเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละสามร้อยห้าสิบเก้าบาทตอนนี้เรามีโปรโมชั่นถ้าเกิดซื้อทั้งคู่นะคะจะอยู่ที่
อืม
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือทางผู้จัดนะคะก็คือจะมีเงินเข้าสนับสนุนให้กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
อืม อืมครับ
กับทางเพจของสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยเพื่อเราไปต่อยอดแล้วก็โปรโมทในการท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ต่อไปค่ะ